อ้าว
สองมือติดกับฝันแบบนี้ก็เลยว่าสิซื้อตัวนี้ล่ะ
ห่วย ซื้อไว้
ตะกี้กับฝันตอนท้องกับฝันทั้งสี่ละจ้าแล้วก็เซย
ค่ะ อ
อืม
เพราะว่าตื่นืขึ้นมา
ม
เขาบอกเลขออกตัวนี้ก็ลุกขึ้นมาเลขก็ออกตัวนี้จ้า
โอ้
ครับผมขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับผม ครับวันนี้โอปอพารวยก็จะพาพ่อแม่พี่น้องมาชมบรรยากาศนะฮะมา ทานข้าวครับมากินข้าวอยู่ที่ร้านเจ้ปานะครับผมได้ยินข่าวบอกว่าเจ้ปามีแนวทางเพิ่มนะครับผม ครับแนวทางจะเป็นแบบไหนแล้วก็เลขของคุณตาของเจ้ปาจะเปลี่ยนแปลงไหมเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกันนะครับผม ครับก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังนะครับก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผมทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม นะครับผมครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านของเจ้ปา นะครับผมก็อยู่กลางทุ่งนาบรรยากาศก็ถือว่าโอเคเลยนะครับผม ครับ แนวทางของเจ้ปาจะเป็นแบบไหนเนี่ยฮะเดี๋ยวก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังก็ต้องไปอุดหนุนกันก่อนนะครับพ่อแม่พี่น้องนะฮะไปอุดหนุนก๋วยเตี๋ยวก่อนไปอุดหนุนอาหารตามสั่งก่อนนะครับผม ครับโอเคครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในนะครับไปสอบถามแนวทางของเจ้ปานะครับว่าเจ้ปาจะมีแนวทางตัวไหนมาฝากพ่อแม่พี่น้องบ้างนะครับเนาะเดี๋ยวเข้ามารับชมรับฟังกันครับผม ครับผม
05 บัดนี้
ฝัน ฝันว่าเลข
หนูก็ย่านว่าเพิ่นขี้ตั๋วเขาก็เลยเขียนบิลมาให้มึง
อืม
อ
เขาก็ว่า 05 อีหลี
ื ม ผู้ใดมาบอกเจ้ฝันบ่
บ่ในความฝันจ้ะในความฝันว่าคนว่าเลขออก05เด้อ
อืม
ก็อย่าว่า
โอ้ เขาเจ้า
ขี้ตั๋วหรือเปล่า หรือว่าจั่งซี้
เขาเจ้าโซกันในความ
เออ
จ้าในความฝันบัดนี้ก็เพิ่นก็เลยว่าเอ้าก็มึงบินทำไมจดมามึงอยู่ว่าซั่นเพิ่นก็
ฝัน อื
อื
ว่าจั่งซี้นะจ้าก็
ม
ม
เลยว่า
อ้าว
สองมือติดกับฝันแบบนี้ก็เลยว่าสิซื้อตัวนี้ล่ะ
ห่วย ซื้อไว้แล้วบ่ล่ะค่ะ งามอยู่เด้
จองไว้แล้วจองไว้แล้วจ้า
งามอยู่เด้ 5005จั่งใดยังฝันว่าเลขออกเคยฝันจักเที่ยบ่ค่ะ
อืม
เฮ้ยจ้า
แนวนี้ มันออกอีหลีบ่ค่ะ
ออกจ้า
ปะโธ่
เพราะว่า ตะกี้กับฝันตอนท้องกับฝันทั้งสี่ละจ้าแล้วก็เซย
ค่ะ อื
อืม
เพราะว่าตื่นขึ้นมา
ม
เขาบอกเลขออกตัวนี้ก็ลุกขึ้นมาเลขก็ออกตัวนี้จ้า
โอ
ก็เลย้ว่าสิซื้อตัวนี้
50 05 50นำบ่
จ้า จ้า เอาซื้อขึ้นซื้อลงละจ้ากลับไปกลับมาแน่
เพิ่มเนาะ ค่ะ
อย่าไปตะขาไปไรขากลับก็เอาแน่
<laughs> ว่า ค่ะค่ะขอนำแน่ บนล่างนำแน่เนาะ <laughs> บัดนี้อั่นคุณตานี่เพิ่นว่าจั่งใดตัวเลขเพิ่นเพิ่มบ่มันหาซื้อยากขนาดเดะ
จ้า บ่ได้จ้าก็มีแค่คำนี้
เพิ่นเฮ็ดแล้วเฮ็ดเลยบ่ค่ะ
จ้า
72
72กับ31
กับ31 13 1 13ก็สิพอซื้อได้อยู่เนาะแต่ว่า 72นี่ไปหาอิดล่ะ
ซ้ำนี่จ้ะ 13 บ่ได้จ้า
<laughs> บ่ได้
โทรหมดแล้ว
แม่นลอตเตอรี่ก็ไปหาอิดล่ะทางช่องก็ได้
อืม
ลอตเตอรี่นี่2 ใบ
บ่มี <laughs> มีอยู่นะ
บ่กล้าซื้อเลย
โอ้ อันนี้ไปหาบ่ได้เลย อ้อมทีบละ2772ดังมากว่าซั่นไปถามแผงได้
สุดๆจ้า
ก็ว่าดังสุดๆเออ
เขาเก็บหมดแล้ว
เขาลวดเอาเหมือนเลยเนาะ
จ้า
เพื่อวันหนูยินข่าวแสดงว่า
แม่ได้ตัวใดงวดนี้ซื้อตัวใด
<laughs>
มีบ่ผู้กินก๋วยเตี๋ยว <laughs> มากินก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ได้เลขพร้อม
ครับวันนี้มากินข้าวครับร้านเจ๊
ง
ปานะฮะ
ค่ะ
วดนี้ท่านได้ถ้าเลขออกก่อน
เออตั้งไหนไปฝันเพิ่มฝันบางใดนี่บ่ค่ะ
ฝันได้2 มื้อนี่แหละจ้ะ
สองมื้อนี่อุ้ยเกียบพลาดเกียบบ่มาเนาะ
2 คืนติดนี่แหละจ้ะ
อืม
5005เพิ่มเติมจากเก็บป่า
เพิ่นว่า เลขมันติดศูนย์หนูก็เลยเอาใส่หนูก็
อื
ใส่ได้05หนูก็สิซื้อ05 นะจ้ะ
มค่ะ บัดนี้ของคุณตาเพิ่นบ่ฝันบ่ค่ะ
บ่จ้ะ
เฮ็ดเลขสูตรแล้วเลยบ่ฝันเลย
แล้ว ก็บอกแค่ซ้ำนี้
อืม
ก็บ่ได้มีไผซื้อได้อีกเลย เข้าเจ้าจองเป็นร้อยโตเข้าเจ้าเอาเงินมาคืนหมดแล้ว
อ
เขาคืนหมดืแล้วจ้ะ
ม
บ่มีไผซื้อได้เลย
บ่มีไผซื้อได้จ้ะ
โอ้ยดังแห้งแต่
เฮ็ดมือแรก ได้มือแรก จองเป็นร้อยโตก็บ่ได้จ้ะเขามาคืนหมดแล้วเจ้ามือเอาคืนหมดแล้ว
ครับผม
เจ้ามือบ่กล้าขายสุดนี่เจ้ามือย่านอีหลี
บ่กล้าจ้ะ นั่น <laughs> หวยมีแต่อันแต่ก็ออกแต่เลขอันไผก็บ่กล้า
เออ ถ้าว่าเลขคุณตานี่
อืม
เขาสิบ่กล้าซื้อกล้าขายเลยไป
จ้า
ครับผม
เอาซ้ำนี่ละจ้า
จ้าขอบคุณ
คร
ขัอบคุณ
หลายๆค่
บขอบคุณครับ
ค่ะ
ะ เอาเพิ่นให้ดีค่ะพี่น้องอัน
เอาขอมาบนรถก่อน
คันบ่ลุกนี่บ่มีหมองนั่งค่ะ เพราะว่าเป็นช่วงเที่ยงค่ะ กับข้าวเพิ่นแซ่บเนาะโอปอมากินประจำแซ่บบ่
ครับ แมนแซบครับผม
ค่ะ คือว่าตอนเที่ยงแล้ว ลูกค้าหลายค่ะลูกค้าหลายแล้วเพิ่นก็เลย
ครับ
แน่นร้านเลยค่ะท่านผู้ชมแอดก็เลยเพิ่นเว้าให้แค่หน่อยๆเนาะ
อืม ครับผม
ถือว่าเพิ่นฝันเพิ่มเกียบเฮาบ่มาเนาะโอปอ
อืม
คันบ่มานี่พลาดอีหลีเด้นี่
พลาดพลาดครับผม
เม็ดเดียวแขนแขนเราฝันว่าเลขออกแล้วก็คันฝันจังสี่เลขออกอีหลีเราว่า
ครับ
ตัวใดก็ฮือ
0550ครับผม
กลับพร้อมบ่แล้วว่า
กลับพร้อม
โอ้0550
0550นะครับผม
กลับพร้อมบนล่างว่าซั่น
กลับพร้อมนะฮะ อืม
ค่ะ ถือว่าเป็นอุ้ยแต่ว่าเลขตัวนี้งามอยู่เด้
ครับ ตอนแรกก็ว่าจะสรุปกันข้างล่างนะครับผมเอาไปเอามาฝนตก
คนหลายฝนตก
คนหลาย เอาขออนุญาตขึ้นบนรถแล้วกันนะครับเนาะ
ค่ะอัน0550แล้วก็ เลขตัวนี้คุ้นๆอยู่เด้ค่ะ รู้สึกว่า สิดังมาหลายอาจารย์อยู่เนาะ
50เนี่ยครับ
แม่นบ่โอปัวกะผ่านๆหูมาหลายอาจารย์อยู่เนาะ
ใช่ใช่ ครับผม
ค่ะ อันพิกัดร้านเพิ่นอยู่ไสขออันนี้
บ้านบ่อปัดนะครับผมบ้านบ่อปัดื
อ ม
ไปแล้วก็อีกทางหนึ่งไปอะไรบ้านอะไรคำนาอะไรนี่แหละนั่นก็คือไม่แน่ใจแต่ว่าบ้านบ่อปัดครับผม
คือ ถ้ามันสิเลี้ยวเข้ามาบ้านบ่ปัดเลยแม่นบ่
ครับ ถึงหน้า ข้างวัดบ่อปัดแล้วก็เลี้ยวขวามาครับ ถ้าเกิด
ค่ะ
มาทางหนองหานนะครับผม
คันผู้ใดสิมากินกับข้าวแซ่บเนาะ
ครับแซบอยู่นะฮะก็คือก๋วยเตี๋ยวกลางทุ่งนาเนี่ยแหละครับ
กลางทุ่งนาแต่ว่าบรรยากาศดีนะคะเนาะมัน
อ่า ครับมีคนเยอะมากครับผมคน
เป็นแบบ ร่มเย็นค่ะ
ครับ
เป็นทุ่งนาแล้วก็ร่มเย็นแห้งแต่ว่า ตัวเลขของเพิ่นนี่ที่ปล่อยมาชุดแรกคือ72เนาะ
72 กับ 13
กับ 13 เพิ่นให้กลับบ่ฮื้อรอบแรกกลับเนาะ
กลับเหมือนกันครับผม ครับ
แต่ว่า อันแล้วเจ้ามือคืนเบิดว่าซั่น
<laughs> เจ้ามือคืนนะครับผม
เจ้ามือเอาไปเอง
ครับ
คือเลขของคุณตานี่ถ้าปล่อยออกมานี่คือดังแล้วก็คือ อันเลยนะคะอยู่นี่ก็ได้
ใช่ ครับผม
ค่ะโอปอได้ซื้อบ่
ยังไม่ได้ซื้อเลยครับผม
บ่มีแมันบ่
หาไม่ได้แล้วมั้งครับเนี่ย05แล้วก็72นี่เป็นดังมากเลยนะครับผม
72 ค่ะแล้วก็แต่ว่า13นี่ก็สิพ่อซื้อได้อยู่มั้ง FC เพิ่นคอมเมนต์มาอยู่
ครับ
ว่าพ่อหาซื้อได้เนาะแต่ว่า7227นั่น
ครับ
งวดนี้ดังจนลอตเตอรี่นั่นแย่งกันซื้อพี่น้อง
ครับผม
ค่ะลอตเตอรี่หายากล่ะค่ะ ไปหาไสก็บ่ได้ว่าเฮาไปฮอดสุรินทร์เนาะก็ยังบ่มีเนาะไปหา
ครับผม ยังไม่มี
7227ค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
เทิงไปงานศพพร้อมเมื่อวาน
อืม
ค่ะมื้อนี้ก็
มาตามเจ๊ปา
มาตามเจ้ร้านก๋วยเตี๋ยวเจ้ปลา
ครับผม
แต่ว่าคันบ่มาก็สิผิดหวัง
ใช่ครับผม
สิเสียใจที่หลังอ่ะนะ
ครับ
เจ้ปลามีเลขเพิ่ม
ครับ
ค่ะฝันว่าเลขออก5005เพิ่นมีเลขเพิ่ม
อืม
ค่ะก็ถือว่าโชคดีที่มานะคะกับคุยกันลังเลอยู่ว่าสิมาบ่มาเนาะเพิ่นสิเพิ่มบ่เนาะว่าซั่น
ครับ
แต่ว่าเจ้ปลาฝันคิวเด้เนาะ
ครับผม
สุดแรกที่เพิ่นเว้าฟังว่าเพิ่นฝันเห็นทะเบียนรถเพิ่น
ครับ
ออก3ตัวได้เด้583
อืม
เพิ่นฝันเห็นทะเบียนรถทะเบียนรถเพิ่นสิมา3ตัว งวดนี้กามา ฝันอีก50จังไดก็ต้องแม่นงวดนี้จังไดต้องมา
ครับผม งวดเมื่อกี้ก็แตก3ตัวนะครับสำหรับเจ้ปลา
แม่นค่ะมาเบิ่งตัวเลขเจ้ปา
นะครับเนาะฝันแม่นอยู่นะครับ
อันนี้ก็คือเป็นความฝันค่ะเป็นความฝันของเพิ่นค่ะเป็นแนวทางเนาะค่ะ
ครับ ครับ
FC ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะ
ครับมีเพิ่มก็มี05นะครับผม
ค่ะ
ส่วนตัวเก่าก็เป็น72กับ13นะครับผม ครับ อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ
ค่ะเดี๋ยวเบิ่งเลขเพิ่นก่อนค่ะโอปอ
ครับผม
เบิ่งเลขแล้วก่อนค่ะ
นะครับ
ร้านก๋วยเตี๋ยวตัวเลขทั้งหมดที่เพิ่มเติมเข้ามา
ครับผม
ค่ะ72 27นี่คือกลับพร้อมเนาะค่ะแอดมินก็บ่ได้กลับให้เด้อ1331นี่ก็กลับพร้อมนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็5005ตัวนี้กลับให้อยู่เพราะว่ามันหน่อยเนาะมีเพิ่มขึ้นมา แต่ว่าก็ซื้อบนล่างน้ำเนาะค่ะ
ครับ
บนล่างนะคะ ค่ะ FC ชอบกะพิจารณาเบิ่งค่ะนี่เป็น แนวทางความฝันเจ๊ร้านก๋วยเตี๋ยวค่ะเพิ่นฝันคิว แล้วก็คุณตาเพิ่นกะว่างสูตรคำนวณแม่นนะคะอันนี้ก็ คือ เพิ่นเว้าให้ฟังเนาะว่าคุณตาปล่อยเลขออกมาคืออั้นนะคะ
ครับ
หาซื้อยากเลยละในหมู่บ้านนี้ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมหาได้ก็ลองพิจารณาเบิ่งค่ะ อาจจะดึงฉลากกินแบ่งไว้ ก็ขอกราบขอบคุณ
ครับผม
ท่านผู้ชมหลายๆ เด้อค่ะ
ครับ
ค่ะ
เฮงๆ รวยๆ ทุกท่านนะครับผม
ค่ะ เฮงๆ รวยๆ ค่ะ